ฮัลโหลกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ PNSR Channel กับฟรองนะคะ วันนี้ฟองจะมาประกาศมาบอกข่าวดีนะคะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่อยากมาเรียนต่ออยากมาเที่ยวหรืออยากมาทำงานที่ออสเตรเลียนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเป็นข่าวอัปเดตล่าสุดเมื่อวานเลยก็คือตอนนี้รัฐบาลออสเตรเลียนะคะ ประกาศเปิดประเทศแล้วค่ะ แต่จะเปิดภายในปลายปีนะคะน่าจะเริ่มต้นประมาณเดือน 11 นะคะ ก็คือจะเริ่มเปิดประเทศให้คนภายนอกเนี่ยได้มาเที่ยวแล้ว แล้วก็จะให้คนออสไปเที่ยวข้างนอกได้แล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เรื่องของยี่ห้อของวัคซีนนะคะ ก็เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะกังวลแล้วก็concern เนอะสำหรับหลายๆคนที่แบบฉีดซีโนแวคมา รัฐบาลออสเตรเลียเขาจะ approve หรือเปล่า แน่นอนเลยค่ะว่าตอนนี้นะคะ รัฐบาลออสเตรเลีย approve มีหลายตัวมากเลยแน่นอนว่าต้องเป็น Pfizer Moderna Johnson Johnson แล้วก็มี AstraZeneca นะคะ แล้วก็ 2 อันที่เขาเพิ่งเพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือ Sinovac กับ Covishield นะคะที่เป็นของอินเดีย ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ฉีด Sinovac นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ สามารถเข้าประเทศออสเตรเลียได้แล้วปลายปีนี้นะคะ แล้วก็กฎของการเข้าประเทศนะคะ แน่นอนว่าเราก็จะต้องฉีดวัคซีนมาให้ครบ 2 โดสเนอะแล้วก็ต้องมีโควิดพาสปอร์ตนะคะ เพื่อเช็คว่าแบบเราฉีดมาจริงไหมหรืออะไรยังไงนะคะ แล้วก็ส่วนของในเรื่องการกักตัวนะคะ การกักตัวก็จะค่อนข้างชิลแล้วก็จะไม่ค่อยเคร่งครัดเท่าแต่ก่อนที่บินมาในประเทศนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ รัฐบาลเขาก็อนุโลมให้สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบ 2 โดส แล้วก็ยี่ห้อที่ฟองบอกไปนะคะ ก็กักตัวแค่ 7 วันนะคะ คือการกักตัวเนี้ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปกักตัวที่โรงแรมหรือว่าสถานที่ที่รัฐบาลออสเตรเลียเขาจัดมานะคะ คือเราสามารถกักตัวได้ที่บ้านของเราเลยค่ะ กักตัวแค่ 7 วันเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ แต่ว่าเขาก็มีกฎออกมาว่าสำหรับใครที่ไม่ได้รับวัคซีนหรือว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนยี่ห้อที่ฟองพูดนะคะ ก็จะต้องกักตัว 14 วันเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะต้องกักตัวกับสถานที่ที่รัฐเขาจัดให้นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ได้รับวัคซีนซีโนแวคหรือว่าแอสตราเซเนกาที่ประเทศไทยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลได้มาแน่นอนปลายปีนี้ เพื่อนๆก็ต้องรีบไปเตรียมตัวนะคะ รีบไปดูเรื่องที่เรียนของเราสถานที่อยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ รวมถึงดูเรื่องของคอร์สเรียนด้วยว่าเปิดอะไรยังไงเมื่อไหร่นะคะ ก็เป็นสิ่งที่จะต้องรีบทำแล้วนะคะ ก่อนที่ประเทศจะเปิด แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารเรื่องของโควิด เรื่องของ restriction ต่างๆ เรื่องของ border ที่ออสเตรเลียนะคะ ก็เดี๋ยวฟองจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะสำหรับใครที่อยากอ่านเป็นภาษาอังกฤษฟองก็แนะนำ2ช่องทางด้วยกันเอาจริงคือฟองก็อ่าน 2 ที่นี้เป็นหลักนะคะ ก็คือ Nine News กับ ABC นะคะ อันนี้เดี๋ยวฟองก็จะแปะไว้ด้านล่าง มีทั้ง Instagram มีทั้ง Facebook เลยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าอยากจะอ่านอันไหนนะคะ สำหรับใครที่อยากอ่านเป็นภาษาไทยนะคะ ฟองก็แนะนำให้ไปกดติดตามไว้ใน Facebook Page ของ SBS Thai นะคะ เราก็จะมีการอัปเดตแนะนำข่าวสารเหมือนกันว่าออสเตรเลียจะเริ่มเปิดประเทศเมื่อไหร่ เราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ทาง SBS Thai ก็ได้มีการอัปเดตข่าวสารเหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ฟองก็มาแบบรีบมารีบไปมารีบบอกข่าวดีให้กับเพื่อนๆฟังกัน ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะคุยอยากจะถามอะไรเพิ่มนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ หรือว่าทัก Instagram ส่วนตัวของฟองมานะคะ เดี๋ยวฟองจะแปะไว้ด้านล่างเผื่อใครอยากจะแบบมาพูดคุยอยากถามคำถามอะไรอย่างนี้กันนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย